นี่ครับพี่น้องครับผมพี่น้อง ที เอ ซี ทุกคนนะฮะ ที่กำลังจะเดินทาง มาอิสราเอลนะครับได้มาต่อเครื่องที่อาบูดาบีนะฮะ ดูสภาพครับผมแต่ละคน <laughs> มาถึง ตั้งแต่ ห้าทุ่มบ้านเขานะครับ ออกจากสุวรรณภูมิมาทุ่มครึ่งเนาะ ที่นี่ช้าไอ ช้าช้ากว่าเนาะช้ากว่าสามชั่วโมง นะฮะ ผมแนะนำนะครับผม ถ้าใครมารอบหน้ารอบหลังๆแลกเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะครับมาไว้ซื้อกินตัวเด้อครับเด้อ ซื้อน้ำครับ ที่นี่มันมีที่กดน้ำนะครับ ต้องซื้อนะฮะแต่ละคนก็ต้องหิวนะครับผมหิวน้ำ <laughs> นี่เป็นบทเรียนครับผมให้รุ่นหลังๆเนาะบอกต่อนะฮะที่มาที่หลังนะครับ ที่อาบูดาบี แนะนำแลกเงิน ดอลลาร์มาสัก สี่สามสี่สิบเหรียญก็ยังดีครับ เนาะ สักยี่สิบสามสิบก็พอเนาะยี่สิบเนาะ
เออยี่สิบก็พอสามสิบ
อืม เผื่อเผื่อคนที่ไม่ได้แลกมาด้วยเนาะ <laughs> ดูครับ แต่ละคนเป็นบทเรียนครับ ต้องนอนรอเครื่อง ตั้งแต่ห้าทุ่ม เครื่องจะออกประมาณเก้าโมงครึ่ง
เอามาแลกเอาเด้อ
นะฮะตอนเช้านะครับ ดูครับ ต้องนอนรอคืนนึงนะฮะ เวลามันบ่ตรงกันนะครับเราก็ต้องรอ ต่อไปอิสราเอลอีกนะครับ เป็นบทเรียนครับ เนี่ยดูครับ
น้ำกระบะ
แนะนำเด้อพี่ๆน้องๆเด้อ ที ไอ ซี เด้อ ดูครับพี่น้องครับ น้ำขวดละร้อยสิบบาท โอ้ต้องหาเงินไอ้พกเงินไทยมาด้วยเด้อใครที่ใครที่จะมา หนึ่งพันแรกได้แปดสิบสองเหรียญ เนาะไม่เนาะแปดสิบสองเหรียญเนาะ
บอกเขาห่อน้ำมาเลย อย่ามาบอกเขามาแลกเหมือนเราเลย
<laughs> เออ
ห่อน้ำมาไม่ใช่เอาน้ำ
เอาน้ำเอาน้ำจากจากลงมาจากเครื่องก็ได้เนาะ เอาน้ำลงมาจากเครื่องก็ได้นะฮะ ถ้าบ่พอกินก็ต้องซื้อแบบนี้ครับผมมีมีให้แลกมีให้แลกเงินอยู่ครับ หนึ่งพันได้แปดสิบสองเหรียญนะฮะ เงินไทยหนึ่งพันได้แปดสิบสองเหรียญตะกี้ผม อู้ว่าแลกเป็นดอลมากะไม่ต้องแลกก็ได้ครับเอาเงินไทยมาฮะ พกเงินไทยมาตัวเองนะฮะ นี่ครับผม ขวดละร้อยขวดละร้อยสิบบาท <laughs> นะฮะดูครับผมพี่น้องเอ้ยสู้ๆเอาเด้อ ครับผม เนี่ย
เอาคิดว่าอะไรเนี่ย
ต้องหาน้ำกินครับ นี่ครับพี่น้องครับ น้ำขวดละร้อยร้อยสิบบาทเนาะ ร้อยสิบบาทนะครับ ก็ แนะนำนะครับผม เอาตังค์พกตังค์สดเดตังค์ไทยมาตัวเองนะฮะหรือว่าจะเอาน้ำลงมาจากเครื่องตัวเองก็ได้นะครับเพื่อประหยัดเนาะ
ห้ามเอาทิ้ง ถ้าได้ต่อเครื่องห้ามเอาทิ้ง
ห้ามเอาทิ้งนะครับน้ำน้ำถ้าได้ต่อเครื่องนะครับที่ไอ้อาบูดาบี นี่ฮะร้อยสิบบาทครับบ้านเฮาแค่เจ็ดแปดบาทเนาะ อ๋อก็นะฮะนั่งกิน ขนมปังขนมปังนี่ซื้อมาจากบ้านเฮานะครับ ซื้อมาเลยครับพวกไอ้ขนมปังแต่เน้นนะครับห้ามเป็นพวกหมูนะฮะ ต้องเป็นพวกขนมปังไก่พวกขนมปังอะไรอย่างนี้ได้นะฮะ นี่ครับ
แบ่ง
นี่ตังเขานะครับหนึ่งหนึ่งพันแลกได้อยู่แปดแปดสิบสองเหรียญเนาะ
แปดสิบสองเหรียญครับ
แปดสิบสองเหรียญนะฮะ พี่น้องเอ้ยสู้ๆเอาครับ เดี๋ยวแนะนำนะครับไอ้ไอ้รุ่นที่มาหลังๆเนาะ ให้เตรียมตัวถูกนะครับ มาถึงนี่บะหมี่บะหมี่น้ำให้กดนะครับ มันเหมือนที่สุวรรณภูมิบ้านเขานะครับ
แต่ละคนยัง
บะหมี่น้ำให้กด
นิ่ม
<laughs> นะครับแต่ละคนต้องหาซื้อน้ำกินนะดีพอดีเอ่อพวกตังไทยมาด้วยเนาะ
แม่นครับ
ก็เลยไปแลกได้นะครับ หนึ่งพันแลกได้แปดสิบสองเหรียญนะฮะ นี่ฮะน้ำขวดร้อยสิบบาท สุดยอด นะครับเตียบูดาบีนะฮะสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เดี๋ยวรอต่อเครื่องครับผมเก้าโมง ก็เป็นแนวทางให้รุ่นหลังๆเนาะที่จะตัวมาไม่รู้นะครับ ครับผมจะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตกินอาหารเทาะข้าวเทาะน้ำก่อนครับสวัสดีครับผม